นุสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโต
รูซี่มา เพิ่นทำบุญบ้าน จ้า เอามือมือ
ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโก
หน้าผากก็ได้บ่เป็นหยัง ตามสะเบย <laughs> เอาบ่มือก็ได้จ้า จ้า
ปัญญา
แอลกอฮอล์สิเลือกขวดใดเอาเลยตามสบาย
ทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
<laughs> บ่บ่ให้ถือไปนำแหล้ว <laughs>
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
ฉีดนะ ฉีดใส่แหมจ้า บ่
สาวกสังโฆ
<laughs> ของฟรีเนาะแอลกอฮอล์ของฟรี <chuckles>
ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
จ้าเบิด หนูก็บ่ได้ถือมาอีก <chuckles>
สาวกสังโฆ ยาติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต
อืม บด เดี๋ยวเจ้าภาพก็เอามา เดี๋ยวสิบอกเจ้าภาพเอามาไว้ <chuckles> ค่าเจ้าภาพมี
สาวกสังโฆอา
เบิดเหรอ
หุเนยโยปาหุเนยโย
อิหยังเกาะรึ โอ๊ยจำ
ทักขิเนยโย
โอ๊ย จำชื่อหลานบ่
อัญชลีกรณิโยอนุตต
สวดมนต์นำกันค่ะบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ
รังปุญญาเขตังโลกัสส
แอมแอม
ติ
แอม
พาหุงสหัสสมภิเนมิตสาวุธันตังคาริเมฆรังอุทิตโกรัสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยจิตสาปราติงโคลัมปนารวกมะกม
มันจะบ่ได้ฝากซองไว้บ่เนาะบาดที่นี่
ฮะมีฮอดซองบ่
ทัส ยะ
ฮะ
ขันติสุธรรม
โอ้ กระเป๋าเจ้าคือลายงามแท้
วิธินาชิต
ฮะ
กระเป๋าเจ้าคือลายงามแท้
วามุนินโทตันเต
เอ้าวางซั่น
<chuckles>
ชะสา
อีหลีเดะ
แล้วง่ายบ่
ภวตุเตชยมังค
เบิ่งกระเป๋าเพิ่นแหม
ลานิมาราคิริง
เบิ่งกระเป๋าแหม
ทวรังอธิมัตถภูตังทาวากิจากม
ไสวะ คือบ่เห็น ไหนกระเป๋า เออ <chuckles> มันแดด
โอ๊ย
สุทารุ
ห่าอีนี่กัดว่ามันทายกระเป๋าตัวเนาะ
มันแดดส่องเนาะ บ่แม่น มันแดดส่องเนาะ
พุเต ตวิธินาชิตวามุนินโท
ตัดไปอ้อย
ตัดอยู่
ตันเตชะสา
ตัดของเจ้าของอยู่นานี่ล่ะ
ตุเต
เฮ็ดอิหยัง
เจ้าพาข้อยแกะข้อยก็แกะนำ
เอาแกงไหนมันอันแมงนั่นบินเข้า
นิอุ
ติ
ตาเนาะเงือก
คิต
<laughs> ข้อยว่าข้อยสำรวจดีแล้วเดะ
เงือก
สุทา
อาบน้ำล้างหน้าเรียบร้อย แต่ว่าหวีหาบ่เห็นหวีหาแข้ว
จะ
<laughs>
คุลิมา
หวีมันหลายคนแหมหวีแต่มื้อวานแม่นบ่
เออ
ทิ
บัดนี้มันหลายคนก็เลยหวีหาแข้วลวกเลย <laughs>
เอ อนั่นล่ะหวกมันโลดจังซี่ล่ะ
โท ตัน
เออ
จะสาภวตุเต
<chuckles> นี่ล่ะแนวมันไวเนาะ
ชย
อืม
ตัดอ้อยเจ้าของแปลงอยู่นาสมใจนี่ล่ะ
อานา
อั่น คนงานก็บ่มีดอก ครอบครัว คนงานครอบครัว
เอาคือดีแต่มีคนงานครอบครัว
เอ้า ก็ลูกหนูนี่เดะ
กันนั่นแหล้วก็ยังว่าตัวเรา
เออ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์มันก็เฮ็ด
เก
ถ้าจันทร์ถึงศุกร์มันก็เรียนออนไลน์นะ
วิธินาคิตวามุนิน
จ้า แต่บักน้อยนี่เรียนออนไลน์แม่ต้องได้เน้น
เต
เพราะว่ามันบ่ค่อยสนใจปานใดแม่นบ่
เออ
มันมักทางช่างนะ แล้วแม่ก็เสี่ยวถามแม่อย่าถามดู๋ เอ้า แม่ก็อยากรู้แม่อยากให้ติ๊กได้หนังสือนั่นดอก แต่บักอ้ายบ่ยากมันเรียนอยู่นาวัง มันก็
เออ
เรียน อั่น มัน มันหัวก็เรียนออนไลน์เมื่อวานนี่ล่ะ
เออ
เพราะว่าเด็กน้อยติดโควิดก็เลยได้หยุด มันว่าโอ๊ยแม่เรียนไปบ่โดนก็ติด เฮ็ดจั่งใดลูกมัน มันยุคโควิดเนาะ เราต้องอยู่กับมันให้ได้หั้นดอก
อืม
กะซั้นแม่สิ
จักหน่อยมันก็ลึงดอกเนาะ
จ้าแม่น
มันก็เริ่มแบบคือว่าเราเป็นอันนี้อยู่คือไปมา
แม่น จั่งว่า เอ้า บอกเลยเดี๋ยวนี้ ถ้าสมุนไพรอันใดมันดีซื้อมากินโลด
อืม มากิน
อีหลี
มากินไว้
แม่น จั่งหนูนี่เอ้า หนูซื้อมาให้ลูกตลอด
อืม
กินก่อนนอนเด้อลูกเด้อ เพราะว่าเราไปโรงเรียนบ่ สองมื้อสามมื้อกินก็ได้
เออ เราบ่ต้องกินซุมื้อดอก
จ้าแม่น เราบ่ต้องกินซุมื้อ เพราะมันมีในร่างกายเราอยู่แล้วแหม ซื้อไว้โลด อันเลขเบอร์นี่แม่บ่ค่อยซื้อดอก เพราะว่าแม่ห่วงสุขภาพ เราอยู่กับโควิดเนาะ แต่เราก็มีเสี่ยงโชคบ้างอยู่ล่ะ ลอตตะลอตเตอรี่ หมู่โพสต์ลงก็ช่วยหมู่อยู่ <laughs> เทื่อละใบสองใบ
แม่น ก็ซื้ออยู่เที่ยละใบสองสามใบไป
จ้า เผื่อเรามี มีซินมีวาสนาเนาะ
มีโชค
จ้า แม่น ตัด อั่น แก่ได้สองรถแล้วล่ะ ก็ได้แก่มื้อละรถอยู่
เออ
รถไถจ้า รถไถ
สอกาบ
สอกา พ่อใหญ่พานเลาสอกาไว้แต่โดนแล้ว
โอ้เออ
จ้าสอไว้
เลาไปอันนี้ไว้
จ้า แม่น อันแล้วเทิงอ่าว เลาไป อั่น เลาไปเลาเนาะ ก็เลยอันนี้
อืม ก็จั่งว่านั่นแหล้ว
จ้าก็เลยมา แม่นอยู่ก็เลยมา
ว่ามันเลาสิบ่เฮ็ดอันนี้บ่
ไคอยู่ ไคอยู่คนบ่หลายเนาะ ก็ดีแล้วล่ะ
อืม เลาบ่แขกหลาย
เทิงมันงานแบบนี้อื้อแม่น คนบ่หลายก็ดีแล้ว ก็นี่ล่ะ ขึ้นบ้านใหม่ซื่อเนาะ โอ้ เฮ็ดบุญเรือนซื่อซื่อเนาะ คนบ่หลาย
เออ ขึ้นบ้านเรือนแหน่
ขายให้อ้อยให้เพิ่นแล้ว
คือบ่ให้ ให้อาวให้อา
หะ
ขายให้ไผ
ก็ให้อาเพ็ญนั่นแหล้ว
ก็หั้นแหล้วให้อาเจ้าของเออ
ให้อันนี้อันอยู่นานี่ เพราะว่าอยู่นี่มันพอกะเทิน เลา เลาเฮ็ดคอกวัวพร้อมนะ มันก็บ่หลายนะ ประมาณจักสี่ไร่ห้าไร่นี่ล่ะ
ไร่เท่าใด
แต่ว่า อั่น แต่ว่าอันอยู่นานี่แปดไร่สามงาน เลาเอา เลาซื้อแต่โดนแรกแรกแต่ก่อนหมู่พู้นล่ะ ไร่ละหมื่นเอ็ด
อืม
จ้า
ก็ได้ดีอยู่เดะล่ะเนาะ
จ้า ก็ทยอยนำเพิ่นนั่นล่ะ บ่มีก็แล่นไปหาเพิ่น ก็ทยอยเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะ ก็จ่งไว้ส่งประกัน ส่ง อั่น ดอก ธ.ก.ส. อยู่
อืม
จ่งไว้บ่มีก็แล่นไปหาเพิ่นนะ พอมีแก๊สมีใช้อันนั้นนี้แหน่ก็บ่ได้ไปหาเพิ่นซี้นะ
อืม ๆ
ปีว่างหั้นขายให้เสี่ยหนุ่ม
อืม
จ้า ได้ไร่ละหมื่นสอง ปีว่างหั้น อั่น เพราะมันอ้อยยอดเนาะ ปีนี้ก็เลยขายให้อาเจ้าของ เทิงเว้าเทิงสวดมนต์ ได้บุญบ่ล่ะรูซี่นี่แหม ได้ มันต้องได้
อันนี้เรือนผู้ใด
เรือนยายหนู เลาไปขายลอตเตอรี่อยู่กรุง อยู่แถว แถวใดล่ะ แถวแถวกรุงเทพพู้นล่ะ
หนูใด
ยายหนูพ่อใหญ่ชอบนั่นแหม
อ๋อ
เมียเก่าพ่อใหญ่ชอบแหม
อืม
นั่นล่ะ
ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชังคาจะสถาปะเร
มีแต่ลูกเลากับพ่อเลาแต่อยู่นี่ คัน มื้อใดพ่อเลา เป็นทรงไข้ทรงใดเพิ่นก็กลับมา พาพ่อไปหาหมออะนะ
เอาฟังเฮียนไผลูกฟังทางนี้
สมาธุเปกโพชังคา
เรือนยายวาน
ติ
สัตเตเนสัพพทาสินามุนินาสัม
จ้ะ อันนี้เรือนยายผ่อง พู้นน่ะจั่งเรือนครูเกิดเรือนครูเกิดหลายหลังน่ะมีรั้ว
ทักขาตาภาวิตาภหุลีกตา
เรือนครูเกิดหลังแรก หลังที่สองอยู่ข้างโรงเรียนเดะ
เออก็จังว่า
อยู่ตรงข้ามโรงเรียน
สังวัต
เออ
เดะ
ตันติอภิญญา
เพิ่นคือเฮ็ดหลายหลังแท้
เออ
ยานิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจวัตเทนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโถ
เรือนเพิ่นหลายเนาะบ่คือเรือนเราเนาะ เรามีหลังเดียวก็พอแรง <chuckles> เทิงเว้าเทิง สวดมนต์ได้บุญอยู่ดอก
โมคัลลานันจะกัสสะปังกิลาเนทุกิเตทิสวาโพชังเกสัตเท
สาธุสาธุสาธุ เพิ่นหลายหลัง อยู่นั่นมันก็โล่งกว่ากันเนาะ อยู่นี่อืม
สยิเตจะ
อยู่นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดไว้ให้ลูกชายเพิ่นล่ะเนาะลูกชายเพิ่นก็มาแต่เที่ยวเนาะ
อภินังทิตวาโรคาโมจิสุตังคะเนเอเตนะสัจ
เออ <chuckles> มาแต่เที่ยวตั่วเนาะ <laughs>
ค่อยสิบ่ตัวนี้เนาะ
วัตเทนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเก
อืมแม่น ถ้ามัน อีหลีคนเราสิเซาก็คือมีครอบครัวเนาะ
ลันเกนาภิปีริโตจุนทันเท
เมียนี่ได้
อืม
เรนะตัน
เมียห้ามได้จั่งซี้แหม
อายุเฒ่าพุ่นล่ะคันเซาก็เซาได้บ่เซาก็บ่เซาคือว่า
เยวพนาเปตวานะสาธารังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานะโสเอเตนะสัจจวัตเทนะโสติเตโห
อืม แม่นอยู่ดอก มันขึ้นอยู่กับเมียคือเก่านั่นล่ะ ถ้าเมียเก่งเอ้า <chuckles> อยู่ก่อนข้อยบ่มีหมู่เดะนี่
ตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาติ
อสม. เพิ่นกลับบ้านเบิดแล้ว มีแต่พ่อหม้าย อยู่ก่อน อยู่เป็นหมู่ข้อยก่อน
อุ้ยอยู่จั่งใดคนงานตัดอ้อยอยู่ทุ่งนา
นันนังปิมเหสีนังมัคคา
อือคราวเดียว
กิเลสาวปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจวัตเทนะโสติเตโหตุสัพพทายันทุนนิมิตัง
<chuckles> อยู่พออั่น สวดมนต์ได้บุญได้บุญนำเพิ่นเนี่ย โอ้ยงานหยังก็ยากเนาะ
อวมังคลันจะโยจามนาโพสกุณาส
งึดโควิดจักแม่นหลายร้าย ยายหนูแฮ่งว่ามื้อวานบ่ไปอนามัย
สัทโทปาปะกะโหโตสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาส
เขาเจ้ามาแต่หนองตูม เขาเจ้าไออ๊อกอ๊อก เจ้าอย่ามา เจ้ามาแต่ไสซั้นหนิ มาแต่หนองตูม อั่น น้องข้อยมาแต่หม้องอั่นโควิดน้องข้อยก็ติดโควิด
เมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลันจะโยจามนาโพสกุณาสสัทโท
เจ้าอย่ามาเจ้าไอจักมื้อแล้ว สองมื้อซั้น เจ้าไปตรวจอยู่เอราวัณไปโรงบาลเอราวัณ เลยบอกไปตรวจเพราะว่า คือเขาเจ้าไปฉีดวัคซีนแม่นบ่
ปาปะกะโห
บัดนี้โรงบาลมันก็เป็นจุดรวมอยู่แล้วเนาะ
โตสุปินังอากันตังธัมมา
แต่ว่าก็คือให้ไปตรวจโรงบาลใหญ่ดีที่สุดนะ
นุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลันจะโยจามนาโพสกุณาสสัทโทปาปะกะโหโตสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาส
เขาเจ้าฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มสาม แต่ว่าหนูถาม เบิ่งอาการ ที่หมอเพิ่นว่าฉีดไฟซีไฟเซอร์ไฟเซอร์เข็มสามนี่บ่เป็นหยังจั่งซี้แหม แต่ว่าหนู อั่นสิ้นเดือนนี้ไป กรุงเทพ ก็สิไปฉีดคือกัน ไปอั่น ดูแลผู้ป่วยสิบห้ามื้อ
เม น
ผู้ใดล่ะ
ตุ
หมื่นหนึ่ง
ทิเมส
อั่นยายมาลาเลาสิมานี่แหม มาลา
พุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเตชยมังค
เมียพ่อใหญ่ทอนนี่แหม เลาสิมาตรุษจีนเทิงลูกเลาก็ท้องพร้อมนะ เลาเลยจ้างหนูไปแทน หนูก็เลยเอ้ามันพอไปได้อยู่ตั่วหนูก็เลย ก็เลยถามหมู่หลายคนว่าเป็นตาฉีดเข็มสามบ่ฉีดโลดซั้นดอก แต่ว่าเข็มสองแอสตราหนูก็ไข้อยู่ แต่ว่าบ่ไข้คักบ่ไข้แรงกินยาพารารัดไว้นะ หมู่ก็เว้าว่าฉีดโลดไฟเซอร์เข็มสามบ่เป็นหยังดอกหั้นน่ะ
ลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัคเคนะโหตุเตชยมังคลังยังกินติรัตนังโลเกวิชติวิทังพุทุรัตนังพุทธัสสมังนาติตัสสมาโสติภวันตุเตยังกินติรัตนังโลเกวิชติวิทังพุทุรัตนังธัมมาสมังนาติตัสสมาโสติภวันตุเตยังกินติรัต
หมอก็ว่า ไฟเซอร์มันมีอาการข้างเคียงน้อยนะ เราก็คือป้องกันเจ้าของไว้เนาะ จ้ะ สวดมนต์นำกันจบก่อนนะคะเด้อเอาบุญนำกันนะค่ะ แดดส่องหน้าคนผู้ร้าย โอ๊ย เบิ่งหน้าแหน่ บ่มั่นใจในตัวเองพู้นนะ
นังโลเก วิชติวิทังพุทุรัตนังสังฆาสมังนาติตัสสมาโสติภวันตุเต
เพิ่นพาแกะก็แกะนำเพิ่น
ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเหตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังพทันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา
สาธุ บุญ
สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาปากหานิวารณาปริทัสสานุภาเวนันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะ
หลายมันแล้วแต่มันลำน้อยลำใหญ่
สา ธุ
คันมันลำน้อยก็สิ
เขามาขันยองคนหนึ่งเขามาต้นเงินเขามาพักเขาจัด
เจ็ดสิบแปดสิบคันลำใหญ่แหน่ก็สิหว่างหกสิบ
ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ ไปจวด ๆ ตัดอ้อยต่อกันเด้อค่ะ ฤาษีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ หมานหมาน หมานหมานนะคะ